ทำไมครับทำได้อย่างเดียว ถ้าอดไม่ไหวก็ รีบคว้าถุงไว้ก่อน
ไอ้หนุ่ยกูว่ากูจะอ้วก โอ้โหสุดยอด ว้าวโค้ง โค้ง สุดไปเลยค่ะ
ผู้หัดเล่น ฝึกเล่นก็คือแบบดูอันนี้แล้วก็จับตามเอาเลยไม่ได้ดูคลิปเลย
หนาว วันนี้น่าจะเดือนสัก8 องศาครับ
ไม่ก็ถือไปด้วยไง
นะถ้าเกิดหมดหลังจากนั้นก็คือโดนลงโทษด้วย
1 2
3 10
ตอนเช้าหนาวมาก เหมือนมากันสองคน กล้องหน้าแบบ ตรวจโควิด
แล้วก็มีอันนั้นด้วยที่เขาอ่ะเขาบอกว่า
เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นประมาณนี้ ตอนเย็นด้วยนะ อารมณ์เหมือน
ตื่นน้ำตายแต่สลายแนวไปแต่ที่ เป็นฉันนั้นเป็นว่าที่เกิน ตื่นน้ำใจ ตายต้องมาตายเพราะรัก
กลุ่มอะไร
ทุกคนมันคือมื้อดึก ทุกคนมันมืดมากเว้ยนั่นเป็นลาน นี่เป็นหอพักของเรา มืดตื้อ นี่เห็นอยู่นะ มานั่งดูดาวปะ เห็นไหมไม่เห็นไม่เห็นอะไรเลย
ในวันหนึ่ง ที่รักของเราเมื่อถึงทางตันดูสดใส อยากให้ดาวดวงนั้นเข้าใจ ขาดเธอไป ตัวฉันคงหมดสิ้นอยากให้ความทรงจำ
บรรยากาศตอนเช้า ก่อนไปทำงาน
นายช่าง
ตลกปะ
ไปดีเจเนี่ยพูดเล่นพูดเล่น
นี่ทุกคนเรามาโรงเรียนนะ มานี้อยู่ตรงเขาด้วยนี่ทุกคนโรงเรียนเป็น feel แบบนี้เลย ดูดี
โอเคไหมครับ
นี่ทุกคนมาโรงเรียนจะประมาณนี้
โอเค โอเคใช่ไหมครับ
ออกมาออกมา มาไม่ออกมา ทุกคนก็คือตั้งใจเรียนแต่น้องหมาก็คือตัวใหญ่เวอร์ น้องๆไปกินข้าวกันแล้ว เที่ยว ทุกคนกินข้าว เด็กเล่นเห็นปะ น้องๆน่ารัก มีน้ำสีฟ้าด้วย
เครื่องกรองน้ำเนาะ อาจจะนำไปทำ
นี่ฝีมือของสามคนนี้ เปลี่ยนรถอยู่กลางป่างงนะ
ได้สิได้สิได้
นี่ห้องนอนประมาณนี้ อ๋อจะพามาก เนี่ยทุกคนตอนคืนเราก็จะมีโครงใจ ไม่ใช่โครงใจสิ ถามปัญหาสัตว์เรื่องทุกสุขดิบคนมืด วิดีโอ
พี่ไม่เรียกผมเลยอ่ะผมอยู่หลัง เอามึงเข้าใจคนอื่นไหม ต้มจืดต้ม
ตรงนี้ดูดีสุดแล้วนี่
ได้ก็ได้แหละ
อยู่ในป่า
กินดินมากกว่า
ไป
แนว
อ๋อ
เหมือนตัวทำไม่ถูก
อะไรนะ หมายถึงแบบไปหาน้องๆอ่ะ อยากไปบ้าง
อ๋อ อ๋อ
มันต้องโซ่แล้วต้องพื้นแบบกระเบื้องถึงจะแบบ
ระวังนะ
มันคือวุ้นไผ่กินไหมจริงไหมชิมไปแล้ว ก็จืดๆอ่ะ กินไหม
ชิมเลย
วุ้นไผ่อ่ะ เอ็นไปด้านนี้หน่อย
อ่ะนี่ด้วย
อ่ะทำต่อ
เสียวเสียว
เลยเดี๋ยวเลย
นครราชสีมาอยู่ภาคอีสาน
นครราชสีมาโคราช
นครศรีธรรมราช
อะไรวะน่ะยัง อยู่ไหม ทำแล้วหมายถึงว่าทำเมนู
ถ่ายก่อนก็ได้เดี๋ยวไปแต่งเอง
เหรอ
เหมือนเล่นสวนสนุกเลยตอนนี้
กูหิน ก็จ้ามองไม่เห็น
ได้ไหม พอไหม โอ้ยระวังมือนะคะคุณตูน
เฮ้ย โหข้างหน้าที่เรียกพี่ my god
หรอ
เออ
เอาอันนี้ยัดใส่แบบ เน้นๆ
เอาเลยลูกพี่
อยู่นะโอ้ยไม่กล้ากินน้ำขี้เกียจปวดฉี่
ฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่งฝั่งนี้มั่ง
ใช่ไหม
อันนั้นน่ะเอาให้นั่นไปฝั่งเลยเอานั่นไปฝั่งเลย คนน้ำใครคนน้ำใครคนน้ำใคร
เวียนหัวแทนทุกคน ข้างบนน่ากลัวมาก ดูอย่างสูง ดูตอนลง บันไดวนอย่างเงี้ย น่ากลัวไหม ฉันจะรอดไหม ช่วยด้วย มือจับแน่นเลย เย้ถึงแล้ว สูงมากที่ขึ้นไปเมื่อกี้เนี่ย มีเป็นใบอย่างนี้ด้วย นี่วันคริสต์มาสนะทุกคน
คะ มา บูชา นั่งสมาธิ1 นาทีเริ่มไม่ใช่วันนี้ก็วันคริสต์มาสนะคะ แล้วก็แน่นอนทุกคนก็อาจจะแต่งตัวตามธีมมานะ
ก็จะทำให้เราพลัดพรากให้เรารักกัน ไม่นานถึงจนวันตาย โอ้ รักเธอเป็นแบบเปิดเผย เรื่องเธอกับคนนั้นมีคำถามเดียวที่อยากจะถามว่าเขาคู่ควรแค่ไหนกันเข้ามาอย่างเธอจากฉันไปแบบในใจ
อุ้ยแม่ มาไปแล้วอ่ะ
อยากรู้จังเลยว่าวันนี้จะได้ไปอยู่ตรงไหนเนี่ย
<laughs>
น้องชายไม่รวมกัน
<laughs> เดินลง ตอนนี้ มันมาก
นี่ไงอยู่ข้างล่าง
ที่เห็นผ้าใบสีน้ำเงินไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ลงไปในโนน
แรงมากกูจะล้มไป
แต่น่าจะเป็นแค่มอเตอร์
เนี่ยมาหาหิน
เจออันนี้ด้วย
อุ้ยแสงสวยเวอร์
นี่ปุ่มอะไรนะ จำได้ว่ามันมีนั่นแหละ
อะไรเห็นนั่นเหรอ
จอง
น้ำใสมาก
ระวังลง
น้ำใสมาก ไอ้
ก้อนใหญ่ๆสักก้อนให้เขา
ของกินตอน
ต้มไหม ลำไย ค่อนข้าง
เอาไหมผลไม้มันหวานเป็นร้อนในแล้ว
ข้าว
จับไปประวัติ
ถ้าอยากกินแซ่บกว่ากินเลยถามจริงมันพอเหรอ
น้ำตกสวยมากเลยนะดูไหม
น่ารักค่ะเป็นพี่ชายที่น่ารัก
อุ้ย
ใครสับเนี่ย
น้ำไหลแรงขึ้นเลย
เจ๊นึกว่าใบไม้
ทำอะไรกัน
สีอ่ะ
ฮะ จริงเหรอ
ใช่ ว่าใบไม้อ่ะ
เขามีกิจกรรมไม่ทำแล้วหรอ
กูโบกปูนค่ะ
ตามไฟตามปูน
ไม่งั้นถ้าก็เป็นชิ้นปะวะ
มันเป็นชิ้นเป็นชิ้น
เนี่ยกูน่าจะจบปีหน้าแล้วแหละ
ได้ กี่ร้อยแล้วลูก
เยอะ แจกน้อยคำด้วย
อยู่ครับ ฉันเพลนอยู่ ฉันอาหารอยู่ครับ
มีอะไรให้กินวะ
ถ่าย
น่าจะมือถือได้เห็นหรอ
วิดีโอ
ถ่ายรูปมาด้วย
เห็นแล้วพยายาม
รูปไปแล้ว
ถ่ายรูปมาด้วย
แต่มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ
ไม่เห็นเลย อันนี้คือไกลกว่าเมื่อวานอีก ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราค่อยๆยับไปล่ะ
น้องน่ารักมากเลย
ฮะ ถ้าคลานไปน่าจะได้อยู่
ทีม
มันมากันเยอะเลย
เราแล้วมั้งคะ
เห็น เหรอ
เห็นแต่ตา
ไกลกว่าเดิมอีก ถ้าไปน่าจะกระทบตาก่อน เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงมีตัวอีกตัวนึง
ไหน
นั่นไง
เห็นแต่ตา
เล็กกว่านี้ได้ไหมอีกรอบเนี่ย ไหนคือร่มร่มคือร่มนัดร่มอยู่นี่ เขาไม่รู้จักหรอ
ลงเข้าไปในป่า
มันน่าใช่ลูกแบบนี้มั้ง
แบบนี้แหละเขาเรียกฟักทอง
อันนี้น่าจะเป็นfucking hero
ฮะ
Fucking hero เคส เขาน่าจะทำที่เป็นขั้นบันไดอ่ะ
สวัสดีครับผมคือแบกิว วันนี้เราจะมาเข้าป่าหาหิน
เลิกกองกินพิซซ่า แต่ว่าในกล้องกินแมงมุม
<laughs>
คนที่สุดกว่าแบกิวคือตากล้อง
ทำไม
เพราะมันต้องแบกกล้องด้วยแล้ววิ่งตามมันไปด้วย
ที่สภาพตอนแบบนักกีฬาเขาวิ่งเลยแล้วก็คนถือกล้องก็วิ่งเร็วกว่านักกีฬา อุ้ยอารมณ์เหมือนปลูกต้นกล้าให้พ่ออะไรอย่างเงี้ยสมัยเด็กๆอ่ะ คือต้นกล้าคนละถุงแล้วก็แบบ ปลูกต้นกล้าให้พ่อ
นี่
ต้นลังสิ
นี่หินไหน กำปา
ต้นไม้มันเป็นเอกลักษณ์มาก
มีพระอาทิตย์ตก กำลังกินข้าวเนี่ย จะให้หัวใจทุกคนเลยที่อยู่กลุ่มหนึ่ง แจกเสื้อ
ใหม่วิทยา
เหมือนกันเลย
ใช้กำลัง เราต้องหันไปที่หมอปลา
โอ้โห มีแบบ
ฉันเดินทาง
เอาไปอีกไหม
ทั้งประเทศก็500กว่ารายแล้ว
น้ำไหลแรงมาก ดูนะเดี๋ยวพาไปดูวิว น่ากลัวมากสูงมาก ไม่เห็นอะไรเลย เห็นน้ำตกตรงนั้นจิ๋วนึง ทุกคนเรามาน้ำตก เห็นไหมไม่เห็นใช่ไหม สูงมาก
เขามานั่งต่อกันกันไอ้ไม้เนี่ย
แล้วมันคือปูน
อ๋อคือปูน แล้วก็กระเทาะให้มันเป็นไม้ฮะให้ทุกคนได้ชื่นชม
ขี่
มันจัง กระโดด เฉย
นี่ลงไปได้ลงไปข้างล่างได้อุ้ยสวย เห็นลุงด้วย โอ้น้ำใสมาก
ขึ้นมาครึ่งแล้วเลยลง
งงขึ้นไปทำอะไรขึ้นไปทำอะไรบนนั้นงง นะ
พาเข้าเหรอ เดี๋ยวเราพาเพื่อนไปถ่ายรูปกันนะ เราขึ้นให้หน่อยนะ
โอเคได้ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เดี๋ยวปลามันจะหนีก่อนเรียกมันมาก่อน
ชอบถังขยะมากเลยดู อันนี้ ชึบ ชึบ สุดยอดนวัตกรรม
ชื่อว่าอะไรวะ
มันมาช้าไปรถกระบะแม่งยังไม่มาหรอกเอ้ยไม่ใช่รถกระบะไอ้รถของแม่งยังไม่มาหรอก
เนี่ยแวะรับไหม
แยกกูทำผมขยะพังไง เรา ไม่เหยียบให้เขาแล้ว
เฮ้ยต้นนี้มีใบสีแดง
ไหนบอกเป็นแก่ง
ไม่เขาจะให้แค่มาดูอย่างเดียวไม่ได้แกะเลย ไม่ได้ให้ลงเรืออะไร
บายบายผู้สาวทำไมเราได้เดินอ่ะเธอ ไม่รอไงนุ้ยอะไรวะมาเร็วไปไง
เฮ้ยตรงนั้นขายของหรือว่าอะไรวะ
ไม่รู้แต่เป็นแพค่ะพี่มันเป็นแพแบบ
ขายของกินข้าวใช่ไหม
ใช่
โอ้
แพแถวยัน
แค่แอลอย่าง
โอ้โหหน้าแดงมากร้อนมากทุกคนเรามาถึงแล้ว เก่งก็ มาตอนบ่ายสองบ่ายสามก็ประมาณเนี้ยร้อนแบบแสบตาแสบตาแต่สวยมาก อะไรอย่างเงี้ยก็แปลกก็แปลก ให้เหมือนหักที่ราว อยู่นี่กันหมดเหรอ เออ ปากกาของใคร เออ
ถ้าตามันเล็กไปหน่อย
ตาแบบ อัดเองด้วยนะ
เล็ก ใหญ่เลยฮะ มองเท่านี้แต่
ไปอ่ะ คือสุดท้ายก็คือทุกคน ไม่หย่อนกรอบ คืนก็คือคืนสุดท้าย วันสุดท้ายแล้ว เก็บของไว้ตรงนี้แต่รถยังไม่มาเลยนัดไว้8 โมง
ในช่วงเวลาที่เธอส่งยิ้มมา โอ้ย
แล้วโบกี้อ่ะโบกี้ไม่มาเลย
ได้เวลากลับแล้ว
โบกี้อยู่ทำอะไรล่ะ
เออ ขาดแต่เรื่อง
ไปแล้วนะ
รับของมา รู้เอาแตงที่อยู่ข้างๆนะให้เขาเป็น2 ชิ้น
กับข้าวมันจะหมดก่อนไหมเนี่ย